คงจะดีกว่านี้แหละ สู้ๆนะ ไม่ไหวไลน์มาค่ะ ยินดีไม่มีปัญหา ไม่ไหวตอนไหน ไม่ต้องมัวในใจ วันไหนที่เธอร้อนเดินใจเมื่อไรก็ไลน์มาค่ะ
ถือเป็นการจับไมค์ครั้งแรกในรอบ สาม ปีเลยนะสำหรับลูกทุ่งตัวแม่ใบเตยอาร์สยามครับ ที่เห็นนี้เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งกับ Your Boy ที เจ ในรอบ สิบ ปีแล้วคุณผู้ชมฮะกับซิงเกิลใหม่ที่พึ่งทางไลน์นะครับแหมล้อกับคำว่าที่พึ่งทางใจด้วยนะที่ปล่อย
ค่ะ
เอ็ม วี ออกมาตอนนี้ยอดวิวทะลุ สี่ ล้านวิวแล้วครับ ใบเตยบอกว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้คาดหวังถึงเรื่องของกระแสตอบรับที่เคยเปรี้ยงปร้างเหมือนเมื่อ สิบ ปีก่อนนะครับกับผลงานขึ้นหิ้งของตัวเองรักต้องเปิดแน่นอกแต่อยากให้เพลงใหม่นี้คนดูได้สนุกแล้วก็ได้คลายเครียดด้วยครับในช่วงเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งปัญหาโควิด สิบเก้า แล้วก็เรื่องของข้าวของแพง ทำให้การกลับมาของใบเตยครั้งนี้เจ้าตัวมีมุมมองว่าต้องทำเพลงให้ดังกระแสแรงกว่าคนอื่นเนี่ยมุมมองแบบนี้เองเปลี่ยนไปแล้วครับแถมยังคงกลิ่นอายเดิมของใบเตยที่ทุกคนรู้จักเอาไว้ด้วยเพราะอยากรักษาความเป็นตัวเองเอาไว้ครับ
คือณณวันนี้ไม่เลยสำหรับพี่เตยพี่เตยรู้เลยว่าเพลงชนะรูทแน่นอน
อืม
อืมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนก็จะเป็นป๊อป
อืม
และทุกคนก็จะคิดถึงความเป็นแดนซ์มากๆเพราะว่าสองปีที่เป็นที่เกิดเหตุการณ์โควิดมาเนี่ยมันก็ ทุกอย่างเรื่องบันเทิงมันมันมันหยุดชะงักไปพอเพลงเรากลับมามันก็ทำให้เชื่อว่าทำให้ทุกคนแบบ คิดถึง ความสนุกสนานหน้าเวที
อืม
อืม
ไม่ได้กดดันอะไรเพราะว่าศิลปินรุ่นใหม่เกิดขึ้นเยอะเลยพี่ใบเตย
ไม่ไม่เลยค่ะสำหรับพี่เตยไม่เลยเรารู้สึกว่าเราเรา เขาเรียกว่า
เราเชื่อมั่นในฐานแฟนคลับ
ถูกต้องแล้วก็เชื่อมั่นในในตัวใบเตยตัวทีเจและตัวค่ายด้วยที่เชื่อว่าเขาทำออกมาได้ ได้อย่างแบบไม่มีใครทำได้แบบนี้
การได้กลับมาทำงานอีกครั้งในรอบนี้นะครับคุณแม่ยังสาวเนี่ยอย่างใบเตยอาร์สยามบอกว่าทำให้อาการมาม่าบลูดีขึ้นจนหายดีแล้วครับพร้อมเผยว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาตนรู้สึกว่าชีวิตใหม่ไม่มีค่านะทุกอย่างสิ้นหวังครับเพียงเพราะว่าไม่ได้ทำงานและก็ไม่ได้พบปะกับผู้คนด้วยเพราะตั้งแต่ตั้งครรภ์ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดด้วยครับแถมพอคลอดลูกออกมาก็เกิดภาวะซึมเศร้าหนักขึ้นจนเจ้าตัวบอกว่าถึงขนาดเคยคิดสั้นมาแล้วครับ
ก็เพิ่งรู้ว่าที่ตัวเองแบบค่อนข้างมีปัญหาตรงเนี้ย เพราะคง มีลูกด้วยเป็นฮอร์โมนแบบมนุษย์แม่ด้วยแล้วก็
มาม่าบลู
แล้วก็ต้องอยู่บ้านตลอดในช่วงโควิดมันมันเครียดอืมบอกตามตรงว่ามันเครียดแล้วด้วยคงคงไม่ได้ไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำตรงนี้ด้วยมั้งพอมาพอมาได้กลับมาเต้นมาร้อง
อืม อืมอืม
กลับมาเป็น working woman เหมือนเดิมอ่ะมันก็ดีขึ้นมากอืมเพราะเราคือ
อืม
working woman มาตลอดแต่แต่สิ่งสำคัญมันคือคนในครอบครัวเนาะที่ ที่แบบเออก็ให้กำลังใจกันตลอด แล้วก็พยายามแบบ
อืม
เอ่อเขาเรียกว่า ฟื้นฟูสภาพแบบจิตใจสภาพแบบฮอร์โมนทานยานะคะได้คุยกับเพื่อนๆได้แชร์ได้แชร์ตรงนี้กับคนเป็นแม่ในช่วงเดียวกันอย่างเงี้ย
อีกเรื่องราวดีๆของนักร้องสาวครับในเดือนนี้จะได้เข้ารับปริญญาตรีสาขาการขับร้องวิทยาลัยการดนตรีมหาวิทยามหาวิทยาลัยสยามนะครับหลังใช้ระยะเวลาเรียนนานถึงเจ็ดปีครับที่เรียนนานเพราะว่าใบเตยบอกว่าช่วงนั้นแหมงานแน่นมากเลยคุณผู้ชมแถมพอรู้ว่าถึงเวลาต้องเข้ารับปริญญาตอนนี้ก็เลยรู้สึกเขินด้วยเหมือนกันครับเพราะว่ามีลูกแล้วนะน้องเวทมนต์ครับแต่คนใกล้ชิดก็บอกว่าถ้าใบเตยได้ใส่ชุดครุยแล้วก็รับปริญญานี่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกในอนาคตได้นะครับ เจ้าตัวก็เลยตัดสินใจรับในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ครับ
ต้องขึ้นโต๊ะแล้วนะคะสาวคนนี้